สวัสดีครับทุกคนสวัสดีเด็ก ๆ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ แบบหลายคนขอกันมาเยอะมากนะคะอยากเห็นหนูไปตักอะไรเนี่ยเลยหนูก็ตามหาทั้งวันเลยค่ะ วันนี้อยู่ที่รังสิตนะทุกคนค่ะ วันนี้ก็นะคะมาตักเอียงกับบุรูทุกคนเป็นแบบว่าน่ากินแบบของหวานนี่อย่างสิแม่พี่น้องแต่หนูก็ชอบกินนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะกินแบบบ่อยมากนะคะ จนแบบฟันผุตอนนี้ก็ฟันผุเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะแต่ยังไม่ได้ไปทำอะไรฟันเลยจนเหงือกบวมนะคะ ตอนนี้ฟันก็ไม่ค่อยแปรงเท่าไหร่นะทุกคน <laughs> บอเลนอุ้ยอันนี้น่ากินนะทุกคนมันจะเหมือนแบบฟันนะคะ แล้วก็เอากินเพื่อไปแบบฟันของเรานะคะ บอกกันลืมจะบ่ทองนะทุกคนต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้ออันนี้เหมือนมัสเมโล่เลยไปแล้วมัสไปแล้วพี่น้อง อันเนี้ยแซ่บนะคะ ทุกคนหนูกินแล้วเนี่ยตอนนี้หนูกำลังกินอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนะสภาพบ่ไหวนะสดเนี่ยตอนนี้ก็เลยแบบมาตักอุ้ยตอนตักอันนี้ทุกคนแบบมันลื่นๆๆๆๆเดียมันเป็นขนมมันอันเล็กๆที่เราเคยกินตอนเด็ก ๆ แต่อันนี้มันเป็นแบบใหญ่ อันนี้นะหอมแคนตาลูปมากๆเลยใครที่เคยกินอ่ะอุ้ยจะบอกเลยว่าอร่อยอันเนี้ยอร่อยทุกอันเลยนะทุกคนแบบกินแล้วเหมือนย้อนวัยอ่ะแต่ว่าแบบแก่แล้วก็อยากกินอะไรแบบเนี้ยนะทุกคนนี่เนี้ยแบบเปรี้ยวๆแบบอุ้ยแซ่บอันนี้พี่น้องต้องไปลองเด้อพี่น้องค่ะ กินแล้วเขียวห่างเด้อบอกเลยแล้วก็เอาไปสั่งนะคะ ว่ามันสิจักบาทนะคะ ให้ทุกคนทายนะคะ ว่ากี่บาทเอานี่มันก็บอกราคาอยู่เว้ยนี่พี่น้องเขาก็มาแกะกินอยู่หน้าร้านไปเลยนะคะเดี๋ยวลองชิมหนึ่งชิ้นก่อนนะคะ ทุกคนเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวมากแล้วบางทีมันจะมีน้ำตาลห้วยหมดแล้วก็แบบโอ๊ยยำจนปวดแขวไปน้องแต่ว่าแซ่บค่ะ